Welcome to my room is new new room. This is pyramid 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 ลำลำพีระมิดลำลำแบบนี้เลย พีระมิดเป็นพีระมิด is back มันเป็นสีดำใช่ผมหมายถึงคำว่าสีดำ ผมต้องการพีระมิดที่มันเป็นสีดำอยู่ที่ข้างล่างผมผมคิดว่าเหมือนผมได้อยู่ที่ประเทศอียิปต์ ผม ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้คำสนับสนุนผม ในการที่คุณ donate ในการที่คุณ ดูคลิปของผมทุกคลิปในการที่คุณ Subscribe ผมตอนนี้พวกเรามีห้องใหม่แล้วห้องใหม่เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว แต่ในนี้แม่ง ผมไม่อยากจะบอกเลยนะครับว่า ร้อนชิบหาย
ร้อนชิบหาย
อ่ะสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง อะไรของกู สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้นี่เราอยู่ใน new version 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 เลยโอเคเนื่องจากว่าเพื่อนผมเนี่ย มันส่ง อ่าเป็นก็เรียกว่าเป็นคลิปที่ทำสอบอาจารย์น่ะ ส่งอาจารย์แบบเอ้ยพี่เซนดี อาจารย์จะให้คะแนนเยอะๆหน่อย อาจารย์จะให้ A เลยนะว้า ก็ไม่รู้แม่งอาจารย์จะอะไรนักหนาเรื่องมากเดี๋ยวตบแม่งเลยเรื่องมากชิบหายเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ก็ขอดูหน่อยแล้วกันเป็นคลิปที่เพื่อนผมทำเอาไว้นะเพื่อที่จะเอาไว้ส่งงานอาจารย์
Hello everyone, my name is Erlene. My name is Violet. Today we are presenting to you about why you should study.
เดี๋ยว ไวโอเลต
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hero Spotlight วันนี้เรามาพบกับ Violet ฮีโร่ประเภท Carry
โอ้โห ไวโอเลตนี่โหดมากต้องบอกเลยว่าเป็นฮีโร่ที่เกรียนโอ้โหตีลังกา โอ้โห ตีลังกายิงปืนปุ้งโอ้โหทีเดียวหน้าเนยแตกนะยิงตัววีล่ากูอะ วีล่าฮาร์ดล็อกเกอร์กู นอนตลอดเลยแพ่งกดแรงอะโหดจริงโหดจริงไวโอเลต
Okay, nowadays we live in a truly global society.
โอเค nowadays โอเค nowadays nowadays
Use or speak English around the world. Even more, school, university, office or company. Every year, people who study business English course for improve and increase their chance to get better work. Next, Violet will tell you about how business English different from general English.
เขาบอกว่า วันนี้เนี่ย พวกเราฮะ จะพาไปกินส้มตำเป็นส้มตำของนานาชาติที่แบบว่าเมื่อได้กินเข้าไปแล้วเนี่ย น้ำตาจะไหลเลย เพราะว่ารสชาติของมันเนี่ยอร่อยเออมีรูปประเทศด้วยเห็นป่ะเมื่อกี้เนี่ยพวกมึงอะฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเลย
Hello, my name is Violet.
โอ้ my god Violet โคตรเยี่ยมเลยเป็นฮีโร่ที่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า โคตรเกรียนนะครับในการที่เป็น carry เป็น carry ที่แบบว่ายิงผมแรงมากๆเลยผมบอกเลยว่าผมเนี่ย เมื่อผมเจอกับ Violet ทุกครั้ง ผมแม่งโคตรอยากออกเกมเลย แต่ถ้าเป็น Van Helsing เนี่ย ผมคิดว่าอันตรายอันตรายมากโดยเฉพาะกับ เอ่อ ผมหมายถึงทีมตัวเอง มันจะอันตรายเป็นพิเศษเลยนะกับทีมตัวเองเนี่ยเพราะว่าถ้ามึงเล่น Van Helsing มาอะไรเนี่ย มึงจะเดินเดินเดินไปแล้วมึงก็จะโดนบัตรแบบบิงเข้ามาแล้วก็สะบัด ตาย และพอ Van Helsing เนี่ยตายปุ๊บเนี่ยทำยังไงต่อล่ะทีเนี้ยพอ Van Helsing ตาย วีล่าของกูเนี่ย ที่อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย Van Helsing เนี่ยที่มึงตายอยู่ข้างหน้าเนี่ย กูก็โดนบิงต่อกูก็โดนตีตายอีก และมึงก็จะมาพิมพ์บอกกูว่าเฮ้ย วีล่า โอ้แจกอีกแล้วอะไรเนี่ยมึงเป็นนักแจกเหรอวีล่าฮาร์ดล็อกเกอร์เฮ้ย ป่าโถ เดี๋ยวก็ซื้อเรือดำน้ำจิบ
ไฮไลท์อยู่ที่สองการจัดซื้อหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำ โอ้โห อันนี้
Hi everyone, my name is Rita. Three.
อ๋อ น่ารัก I love you
รู้ทันทีว่าเธอคือ
ลิตา
คน
I love you
พิเศษ
ฟังฟังคลิปเขาให้จบก่อนนะเฮียดูไม่ได้จบหรอกไม่ได้ดู ให้มันมีความรู้เรื่องเลยเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะโดนด่าชิบหายอีกใน channel ผมผมบอกเลยเด็กพวกนี้ หมายถึงเด็กที่ติดตามผม ไม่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 ใช่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นเด็กที่ติดตามผมแต่ว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่าไซแวน ไซแวน YouTube ทุกคนอาจจะงงว่าไซแวน YouTube เนี่ยเป็นอย่างไร ไซแวน YouTube เนี่ยจะเป็นพวกที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปผมแบบนิดๆหน่อยๆแบบว่าเขาเข้ามาแล้วเขาก็ให้กล้วย ให้พร ให้คำอวยพรกับผมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ จากผมไปผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าคนพวกนี้ต้องการอะไรจากผมผมแม่งโคตรงงผมเหนื่อยกับการที่ผมจะต้องมาตามด่าคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ ในคลิปของผมใต้คลิปของผม ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะรางร้อยแต่ผมคิดว่าถ้าผมใช้เวลาตอบกับไอเด็กเกรียนพวกนี้เนี่ย ผมแม่งหมดไปหลายวันในการที่จะคิดคำด่าที่ไม่ซ้ำกันให้กับพวกมึงผมบอกเลยสายแวน YouTube เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องปล่อย ผมคิดว่าต้องปล่อยไปเนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะตามแม่งทุกคนได้ เดี๋ยวผมมาทำคลิปด่ามันทีเดียวเลยง่ายกว่า
Please like and share our video. Bye.
อ่ะจบไปเหรออ่ะจบแล้วแล้วทำไมกูดูไม่ดูเรื่องเลยวะ แล้วมึงจะก่อทำไมเนี่ยโอ้ เนี่ยคือด้วยความที่เราเนี่ยดูคลิปคนอื่นไม่จบเนี่ยแล้วมึงก็มาคอมเมนต์ว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงอะไร มันแสดงให้เห็นถึงความที่เราแบบขี้เกียจ ให้เดี๋ยวกูดูเดียวแหละกอกอเอารู้เรื่องไปไปมาเนี่ยมึงเป็นเหมือนกูเนี่ยเห็นปะ มึงไม่รู้เลยเพื่อนกูพูดอะไรมั่งเนี่ยในคลิปเนี่ยในในคลิปเนี่ยอย่างคลิปเนี่ยเขาอธิบายถึงเหตุผลที่คุณควรเรียนภาษาอังกฤษธุรกิจแต่ถ้าเกิดเราดูคลิปคนอื่นเหมือนกันผมไม่ได้พูดถึงคลิปคลิปนี้คลิปเดียวนะผมพูดถึงทุกคลิปเลยที่เขาทำในส่วนของแบบเนี้ยคือมึงไม่ต้องกอหรอก ห้านาทีอ่ะมึงดูไปเถอะถ้าเบื่อมึงก็ปิดไปเลย แล้วเดี๋ยวมึงก็มานอยบอกว่าเฮ้ย พี่แม่งไม่ตอบเมนกูเลยโอ้พี่พี่แม่งโคตรหยิ่งเลย ทำไงอะทีเนี้ยพวกมึงอะ พอคนอื่นเขาไม่สนใจปุ๊บแม่งแจกพรกูละให้กล้วยมั่งด่าพ่อด่าแม่กูมั่งโอ้โหอะไรของมึง อ่ะเดี๋ยวมึงเจอกู กูไม่เหมือนคนอื่นหรอกไม่มาใจดีเหมือนคนอื่นใน YouTube ด่าเด้อเดี๋ยวมึงเจอกูพวกมึงอ่ะคนอย่างพวกมึงอ่ะไอ้สายแว้น YouTube อ่ะเดี๋ยวมึงเจอ มึงดูหมัดกู มึงเจอแน่ถ้ามึงกดติดตามกูไว้ บาย
右手でポカポカ、左手でポカポカ、右手でポカポカ、左手でポカポカ、右手でポカポカ、左手でポカポカ、みんなをポカポカデストロイ。